แชมป์สามสมัยครับพ่อแม่พี่น้อง รางวัลครับ ใครอยากได้ สามลัง มาชิงกับผมเลย ตอนนี้เหงาแฮง บ่เป็นตาอยู่ อยากหาผู้ท้าชิง สามสถาบัน สามสมัย 3 ปีซ้อน ปีละเส้น เลาะหากินเหล้ากับเส้นฟรี ใครอยากชิง บ่ต้องยาก หากับแกล้มแซ่บๆ มาชิงเอาเลย ถ้าน็อกผมได้ เอาไปเลย ทั้งหลัง กับพร้อมนี่ เอาไปถือไว้เลยนี่ สามเส้นนี่ ย่างหาไสกินฟรีได้เบิด คือผมเนี่ย ผู้ใดว่าไผเก่งอะ คอแข็ง
คอแข็งเหล้าขาว คอยาวเหล้านอก คอกระจอกกินไวน์ คอสบายกินโค้ก คอสกปรกกินทุกยี่ห้อ
ไปเลย อ้างได้เลย เดินสายได้ทั่วประเทศ โอน อยากได้รางวัล ชิงเอาเลย มาเลย ตอนนี้ก็ได้ ขอท้าเลย เอากับแกล้มแซ่บๆ มานำเด้อล่ะเด้อ